ช่อเหรียญหล่อเจ้าสัว หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว เดิมเรียกว่า เหรียญหน้ากระจัง หลวงปู่บุญได้แจกให้กับเจ้าสัว ที่เป็นผู้อุปการะวัดกลางบางแก้วในสมัยนั้น มีทั้งหล่อด้วยเนื้อโลหะทองแดง ทองเหลืองเงิน และกะไหล่ทอง มีทั้งหล่อแบบมีห่วงในตัว และแบบไม่มีห่วง ผู้ที่ได้รับแจกไปล้วนแต่เป็นเศรษฐีในยุคนั้น และต่างก็หวงแหนในช่อเหรียญหล่อชุดนี้ ในเรื่องของพุทธคุณจากประสบการณ์สำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาและบูชา ช่อเหรียญหล่อหน้ากระจัง ด้านพุทธคุณของเหรียญช่วยเสริมส่งให้ชะตาชีวิตดีขึ้น เป็นเอกทั้งด้านโชคลาภ ทรัพย์สินพูนทวี เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยทุกคน อันเป็นที่มาของคำว่า เหรียญเจ้าสัวนั่นเอง